ต่อไปมาดูแกมมาคำกริยา และตามด้วยกีกามูซอบเก แกมมาตัวนี้จะช่วยให้ภาพที่ชัดเจนของสิ่งที่เกิดขึ้นทันที หลังจากที่กระทำบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเหตุการณ์ในการกระทำแรก หรือแสดงการเกิดเรื่องต่อไปในทันที ที่เรื่องคำพูดข้างหน้าแสดงไว้เสร็จสิ้นลง มีความหมายว่าทันทีที่จุดๆหรือพอจุดๆก็จุดๆในทันที แกมมาตัวนี้จะเหมือนกับกีกาพาปุเกและจามาจาที่เน้นเกี่ยวกับความฉับไว แกมมากีกามูซอบเกไม่สามารถนำมาใช้ลงท้ายประโยคคำสั่ง หรือว่าประโยคชักชวนได้ และแกมมากีกามูซอบเกไม่ได้มีความหมายเหมือนกับมูซอบตะที่เป็นรากศัพท์ปกติ ที่มีความหมายว่า กลัว หรือว่าน่ากลัว หรือดุร้าย แกมมากีกามูซอบเกมักจะตามหลังกริยาการกระทำ กริยาการกระทำเมื่อตัดดะทิ้ง ไม่ว่าจะลงท้ายด้วยสระหรือว่าตัวสะกด ให้ใช้กีแล้วก็ตามด้วยมูซอบเก กาเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรมาดูประโยคตัวอย่างของกีกามูซอบเกมาดูประโยคแรก 진호가 바뀌기가 무섭게 차들이 앞으로 갔다. มาดูความหมาย ชิโนกา มาจากคำว่าชิโนแปลว่าสัญญาณ แล้วก็กา เป็นตัวชี้ตามหลังคำนามที่ไม่มีตัวสะกด อยู่หน้าคำว่าผากีกีกามูซอบเก มาจากคำว่าผากีดะ แปลว่าเปลี่ยนหรือว่าแลกเปลี่ยน บวกแกมมากีกามูซอบเก แปลว่า ทันทีที่ หรือว่าพอจุดๆก็ทันที แล้วก็ตามด้วยคำว่าชาดรี มาจากคำว่าชาแปลว่ารถ หรือว่ารถยนต์ แล้วก็คำว่าเดือนก็คือการทำให้คำนามเป็นพหูพจน์ แปลว่าพวก หรือว่าเหล่า หรือว่าบรรดา แล้วก็ อีก็คือนำมาชี้ตามหลังคำนามที่มีตัวสะกด ทำหน้าที่เป็นประธานที่ชี้ที่ประธาน หรือว่าอยู่หน้ากริยาบอกสภาพ แล้วก็ตามด้วยอัพโร มาจากคำว่าอัพแปลว่าข้างหน้า แล้วก็อืโรก็คือนำมาชี้ทิศทาง แล้วก็ตามด้วยคัตตะ มาจากคำว่าคาดะ แปลว่าไป แล้วก็ผันรูปอดีต แล้วก็ลงท้ายด้วยดะ ก็คือเราจะนำมาใช้ลงท้ายพวกบทความหรือว่ากลอนหรือว่าร้อยแก้วร้อยกลอง ไม่สามารถนำมาพูดได้นะคะ ถือว่าไม่สุภาพ เพราะว่าไม่ได้สื่อถึงใครโดยตรง ประโยคนี้ก็จะแปลว่า พอเปลี่ยนสัญญาณ รถก็ไปข้างหน้าทันที มาดูประโยคต่อไป 방학이 되기가 무섭게 고향으로 돌아갔구나. มาดูความหมาย พังฮักแปลว่า ปิดเทอมหรือว่าปิดภาคเรียน อีก็คือนำมาชี้ตามหลังคำนามที่มีตัวสะกด อยู่หน้าคำว่าเทกีกามูซับเก มาจากคำว่าเทดะ แปลว่าได้รับกลายเป็น หรือว่าได้ หรือจะแปลว่าเป็นก็ได้ แล้วก็แกมมากีกามูซับเก แปลว่าพอจุดๆๆก็ทันที แล้วก็คำว่าโคยังงโร มาจากคำว่าโคยังแปลว่าบ้านเกิด หรือว่าภูมิลำเนา แล้วก็อืโรก็คือนำมาชี้สถานที่ที่มีวัตถุประสงค์เป้าหมาย จะแปลว่ายังหรือว่าสู่ แล้วก็อืโรนำไปชี้วัสดุอุปกรณ์หรือว่ายานพาหนะก็ได้ จะแปลว่าโดยด้วยจาก หรือจะนำมาใช้เหตุและผลก็จะแปลว่าเพราะว่าเนื่องจากก็ได้ แล้วก็ตามด้วยคำว่าโทราคักกุนา มาจากคำว่าโทราคาดะ แปลว่ากลับไป แล้วก็ผันรูปอดีต แล้วก็ลงท้ายด้วยแกมมาอุทาน ก็คือกุณานำมาใช้ลงท้ายประโยคที่แสดงการพูด โดยใส่ความรู้สึกบางอย่างเข้าไป ในสิ่งที่เพิ่งรู้ มีความหมายว่านี่เองจังจังเลยเหลือเกินนี่นานะคะ ได้หมด ประโยคนี้ก็จะแปลว่า พอปิดเทอม ก็กลับไปยังบ้านเกิดทันทีเลย มาดูประโยคต่อไป 한시에 학교 수업이 끝나기가 무섭게 식당으로 달려간다. มาดูความหมาย ฮันนะคะ แปลว่าหนึ่ง แล้วก็ชีแปลว่าโมง เอก็นำมาใช้ชี้วันเวลาสถานที่ ฮักโยนะคะ แปลว่าโรงเรียน 수업แปลว่าการเรียนการสอน หรือว่าการศึกษา หรือว่าชั่วโมงเรียน แล้วก็ อี นำมาใช้ตามหลังคำนามที่มีตัวสะกด เพื่ออยู่หน้ากริยาบอกสภาพ หรือว่าจะนำมาเป็นตัวชี้ประธาน เน้นที่ประธานก็ได้ แล้วก็ตามด้วยคำว่า 끝나기가 무섭게 มาจากคำว่า 끝나다 แปลว่าเสร็จจบเลิก แล้วก็บวกแกมมากีกามุซอบเก แปลว่าพอจุดๆๆก็ทันที แล้วก็ชิกตังงือโร มาจากคำว่าชิกตัง แปลว่าร้านอาหาร แล้วก็อือโร ในที่นี้เราจะนำมาชี้สถานที่ แปลว่าที่หรือว่ายัง แล้วก็ตามด้วยคำว่าทัลยอคันดา มาจากคำว่าทัลยอคาดะ แปลว่าวิ่งไป แล้วก็ลงท้ายประโยคด้วยนีอึนแล้วก็ตามด้วยดะ เป็นการลงท้ายประโยคบทความ ไม่สามารถนำมาพูดได้เพราะว่าไม่สุภาพนั่นเอง ประโยคนี้จะแปลว่า พอฉันเรียนเลิกบ่ายโมง ก็วิ่งไปยังร้านอาหารทันที